บางคนเลือกที่จะรอ บางคนขอเป็นแค่คนดู บางคนไม่ออกไปลองให้รู้ ทิ้งความฝัน ไม่มั่นใจ อะไรก็ดูเป็นไปไม่ได้ พ่ายแพ้ต่ออุปสรรค กลัวความท้าทาย นั่นไม่ใช่เรา และความคิดที่ว่ากระบะ มีไว้แค่ใช้งาน ไม่เคยมีใครทำ ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ และใครว่ารถแบบนี้นั่งไม่สบาย หรือรายละเอียดเล็กๆ สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ คือแรงผลักดันให้เรากล้าสร้างความต่างให้ Ford Ranger Generation ใหม่ กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า